สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot นะคะ วันนี้คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่เพื่อดูพลังงานกันมาดูกันนะคะว่าวันนี้ไพ่สำรับนี้ท่านจะสื่อพลังงาน ใด ออกมาให้คุณได้รับชมรับฟังกันบ้างนะคะ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อได้แง่คิดนำสิ่งที่ รู้สึกว่ามันใช่อ่ะไปปรับใช้กับชีวิตคุณนะคะ สิ่งใดที่รู้สึก โอเค สามารถนำไปใช้กับชีวิตได้ก็เลือกรับไปนะคะ หมอการอยากจะให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณให้มากนะ เพราะว่านี่คือการเปิดไพ่แบบภาพรวม ฉะนั้นก็ อินได้นะคะ แต่ต้องอยู่บนหลักของความเป็นจริงของชีวิตของแต่ละท่านนะ สติสำคัญที่สุดนะคะ มาดูกัน มาดูว่าไพ่สำหรับนี้ท่านจะสื่อ อะไร พลังงานไหนสิ่งไหนเรื่องใด ให้คุณได้รับรู้รับชมรับฟังกันบ้าง ดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้ เศร้าซึม ดราม่า เฮิร์ตเหมือนพลังงานของคนคนหนึ่งที่ เหมือนจะสื่อถึงคุณนะเนี่ย ไม่ใช่พลังงานคุณนะคลิปเนี่ย คือหน้าไพ่ฟ้องมากเลยนะคะ พลังงานวันนี้เป็นพลังงานของคนคนหนึ่งที่ รู้สึกถึงคุณน่ะ มากๆอ่ะ เป็นพลังงานของคนที่ ดูจากไพ่5ใบแรกนะ เศร้า เหงา เคว้ง ว้าเหว ผิดหวัง เสียใจ รู้สึกแย่ รู้สึกนอย กับ สถานการณ์ตอนนี้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณเวลานี้ที่คนคนนี้กำลังเผชิญอยู่นะคะ เป็นพลังงานจากคนคนหนึ่งที่ยังรู้สึกถึงคุณนะ ขอดูไพ่เพิ่มเดี๋ยว คนคนนี้อาจจะอายุ หมอการเห็นไพ่2ใบนะ อาจจะอายุไม่ห่างคุณมาก สเต็ปที่1นะคะ หรือไม่งั้นก็ห่างกับคุณเยอะ เอาอายุคุณเป็นเกณฑ์นะ พูดอย่างนี้ดีกว่า สมมุติยกตัวอย่างใช้คำว่ายกตัวอย่างนะคะ คุณอาจจะเลข4อะ คนคนนี้ถ้าไม่ห่างกับคุณมากก็บวกลบ3ปี เอาอายุคุณเป็นเกณฑ์นะ อีก step หนึ่ง คนคนนี้อาจจะห่างกับคุณเยอะ คุณเลข4คนคนนี้อาจจะเลข5ขึ้นไป อ่ะ พูดให้อย่างนี้นะคะ ฉะนั้นอายุไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือมันเป็นพลังงานของคนที่รู้สึกถึงคุณน่ะ เป็นพลังงานของคนที่รู้สึกแย่กับตัวเอง เป็นพลังงานของคนที่เศร้าเหงา คือเหมือนกับบอกตัวเองว่าฉันต้องยอมรับความเป็นจริงณเวลานี้ว่ามันเป็นอย่างนี้นะ มันจบแล้วนะ มันพังแล้วนะ มันไม่มีอีกแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนพยายามบอกตัวเองอะค่ะ เป็นฟีลคนอกหักอะ อกหัก พลังงานนะคะ คนคนนี้อาจจะทำงานกับชาวต่างชาติได้นะ หรือเป็นคนทำงานอยู่ต่างประเทศได้นะเนี่ย พลังงาน ไพ่ขึ้นใบแรกว่าเป็นคนโสด โสดแบบเลือกโสดด้วยนะ แต่เป็นคนโสดที่ยังคิดถึงคุณนะคะ เอาจริงคนคนนี้คิดถึงคุณนะ แต่เลือกที่จะไม่สื่อสารไม่ action อะไรทั้งนั้นอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คือบอกตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันไง เพราะว่ามันจบไปแล้วเนี่ย มันสิ้นสุดไปละ มันถูกพิพากษา มันถูกตัดสิน เหมือนคนโดนพิพากษาไปแล้ว คนคนนี้อยากติดต่อคุณ โอ้ อกหักรักคุดค่ะ โอ้ คนคนนี้มีกรรมเรื่องความรักนะเนี่ย อยากสื่อสารกับคุณมากเลยอะ แต่รู้ว่าเหมือนเจียมตัวเหมือนกันนะ เหมือนเป็นพลังงานของคนที่แบบว่า ก็อยากคุยกับคุณนะ แต่ว่าเหมือนรู้ตัวเองอะค่ะ ว่าไม่คู่ควรอะไรกับคุณอะ เหมือนจะบอกตัวเองว่าตัวเองไม่คู่ควร ทั้งๆที่คนคนนี้มีดี มันน่าจะเป็นในเรื่องความรู้สึกนะคะ พลังงาน Queen of Pentacles คุณเคยเป็นคู่กับคนคนนี้เหรอ พวกคุณเคยอยู่ด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย เคยคบกันมานาน น่าจะเป็นฟีลของคนที่คบกันมานานนะ พลังงาน รอเวลา ไพ่วันนี้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากเล่าเรื่องนะ เป็นพลังงานของคนคนหนึ่ง ที่ยังรู้สึกกับคุณมากมาย แต่ทำอะไรไม่ได้ในโลกของความเป็นจริง ต่อให้มีคอนแทค ต่อให้ติดต่อได้ แต่ก็รู้ว่าไม่ควรจะติดต่อ ไม่ควรจะทำ ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้แหละ แต่ในใจก็คือเจ็บ เจ็บเพราะอะไร เจ็บเพราะยังรักคุณไง เจ็บเพราะรู้สึกว่าสูญเสียคุณ เจ็บเพราะมีความรู้สึกว่า เหมือนโทษตัวเองอะเหมือนเป็นฟีลของคนที่ประมาณแบบนี้นะคะ เป็นฟีลของคนที่แบบว่าทำไมไม่เลือกคุณ ทำไมปฏิเสธคุณ ทำไมมองข้ามคุณ ทำไมถึง ถึงไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้กับคุณน่ะ แต่มาคิดในวันนี้อะค่ะ มาคิดในตอนเนี้ย ซึ่งมันยิ่งกว่าใช้คำว่า สายเกินไปหรือว่านานเกินไปอะคือไม่ควรจะพูดถึงคำนั้นเลย เพราะว่ามันไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดอะ สิ่งที่ทำได้ก็คือ เหมือนกับเป็นคนบ้างานไปเลยอะคนคนนี้เหมือนคนบ้างานไปเลย ทำงานเพื่อให้ลืม คนที่อยู่ในใจก็คือคุณ ทำงานเพื่อให้ในแต่ละวันมันหมดเวลาไปทำงานเพื่อให้ตัวเองเหนื่อยกลับมาก็จะได้พักผ่อนนอนพรุ่งนี้ไปทำงานใหม่ คือดูเป็นคนขยันแบบเอาเป็นเอาตาย แต่จริงๆก็คือทำเพื่อให้ฟีลเหมือนกับทำเพื่อให้ลืมคุณนะคะแต่มันก็ทำไม่ได้หรอก พอบางจังหวะมันก็จะแวบเรื่องคุณขึ้นมา เนี่ย ยังคิดถึงคุณ แต่ก็เลือกที่จะไม่ติดต่อคุณนะ เพราะว่าเหมือนรู้ว่าไม่ควร อาจจะกลัวว่าคุณจะรำคาญ อาจจะกลัวว่าคุณจะมีความรู้สึกแบบ มายุ่งอะไรกับฉันอะไรอย่างเงี้ย คือคิดไปในมุมนั้นนะคะ แต่ในใจก็คือลึกๆก็คิดถึง อยากติดต่อ คือยังอยากพูดคุยอะอย่างน้อยๆก็ คือบางคนก็คิดบวกนะ ก็เลิกกันก็จริง แต่ก็คุยกันได้นี่ เราก็เป็นเพื่อนกัน แต่คุณอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นไง ประเด็นคือคุณน่ะ คิดยังไง แสดงว่าการที่ไพ่ขึ้นอย่างเงี้ย คนคนนี้ รู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรดีนะ คุณอาจจะไม่ได้พูดว่า เอ้ย อย่ามายุ่งกับคุณ แต่การวางตัวของคุณน่ะ มันทำให้คนคนนี้ต้องคิดอย่างนั้น บางทีคนเราไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดนะคะ ใช้อวัจนภาษา ใช้ความเงียบความนิ่ง ความปกติของชีวิตอะ ไม่ดราม่า ไม่โพสโซเชียล เรื่องคนสองคนไม่จำเป็นต้องให้คนทั้งโลกรู้ อันนั้นมันยิ่งทำให้คุณดูน่าเกรงขามนะ แบบ เขาเรียกว่าอะไร บางคนก็คือเรื่องคนสองคนแต่อยากให้โลกรู้เงี้ย แต่ว่าคุณน่าจะเป็นคนที่นิ่งๆอ่ะ โดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวไม่ค่อยเปิด คือมันทำให้คนคนนี้ไม่กล้าล้ำเส้นคุณอ่ะ คือเอาง่ายๆนะคะ แค่การที่จะพูดคุยสื่อสารหรือว่าส่งคอนแทคมาหาคุณมันไม่ได้ยากนะ ถูกไหม สมัยนี้เรามีไลน์อ่ะ อยู่ซีกโลกไหนของประเทศก็ยังคุยกันได้ เอาง่ายๆอยู่สวิตเซอร์แลนด์ยังคุยกับคนเมืองไทยได้เลย ฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก แต่คนคนนี้ไม่ทำไง ทั้งๆที่มี เพราะคุณวางตัวดี พลังงานนะคะ พอคุณ วางตัวดี มันดูมีคุณค่า คนที่มีคุณค่าต่อให้อดีตไม่ใช่คนที่ถูกเลือก แต่ปัจจุบันน่ะ ความที่คุณเป็นคนที่วางตัวดี วางตัวดีรักตัวเองไม่ลดคุณค่าตัวเอง เป็นคนที่ดูเป็นตัวเลือกเป็นคนที่ดูมีสิทธิ์เลือกขึ้นมาเลย ไม่ใช่ตัวเลือกนะ แต่กลายเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือก คำว่าดูแพงอะใช้กับคุณได้ ต่อให้คุณจะเป็นผู้ชายก็ใช้คำนี้ได้นะ ผู้ชายที่ดูแพง ผู้หญิงที่ดูแพง คือเข้าถึงไม่ได้อะเกินเอื้อมอะ feel เดินผ่านหน้าช็อปก็ทำได้แค่ยืนมองมีกระจกกั้น กระเป๋า Hermès อะไรอะใบแพงที่สุดอะ หมอการก็ไม่ใช่สายแบรนด์เนมนะคะ แพงที่สุดอะ ใบละกี่ล้านก็ว่ากันไปถ้าเป็นเงินไทยนะนั่นแหละคำว่าดูแพงมันเปรียบอย่างนั้น ทำได้แค่มองแต่เอื้อมไม่ถึง แล้วไม่ใช่ว่าทุกคนจะเดินเข้าช็อปแบรนด์เนมได้นะ แบรนด์เนมก็เลือกลูกค้านะคะอันพวกนี้มันก็เป็นเฉพาะเนาะเฉพาะเจาะจงพลังงานเนี่ยคุณประมาณนั้นอะ อันนี้คือความรู้สึกที่คนคนนี้มีกับคุณนะอันนี้หมอการยกเคสหรือว่าพูดภาพเปรียบเทียบให้คุณเห็นภาพง่ายๆมาฟังจะได้เข้าใจง่ายๆเพราะบางท่านก็ดูหน้าไพ่ไม่ออก ฉะนั้นหมอการมีหน้าที่แปลสื่อสารจากหน้าไพ่ แล้วก็ความหมายที่ไพ่ขึ้นมา ฉะนั้นให้คุณรู้ตัวไว้นะคะว่าตอนนี้มีคนที่โคตรเสียดายคุณ ทำได้แค่ยืนคิดถึงอดีตเก่าๆถ้าคนคนนี้เป็นคนเก่าคุณนะโคตรใช่เลย พลังงานมันหนักไปทางคนเก่านะคะซึ่งบางท่านก็ไม่อยากจะรู้และคนเก่าจะคิดยังไง แต่เชื่อว่าการที่คุณกดเข้ามาดูคลิปเนี่ยมันไม่ใช่ความบังเอิญพลังงานนะ เหงาค่ะ คนเก่าคนนี้เป็นใครไพ่ขึ้นหนึ่งราศีนะ คนเก่าคนนี้เป็นใครคะมีคนโคตรเสียดายคุณนะในวันที่คุณเกิน จะเอื้อมถึงนะ ในวันที่คุณเกินจะ ไขว่คว้าได้อีกแล้วพลังงานนะคะเป็นชาวราศีกุมนะคะ เนี่ยเห็นป่ะ ร้องไห้กอดเข่าเนี่ยคุณไม่เห็นหรอกภาพเนี่ยคุณไม่เห็นไม่มีใครเห็นค่ะแต่ไพ่เห็น ไพ่ไม่โกหกพลังงานเศร้าค่ะ เศร้าอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะไม่ได้ออกมายืนร้องไห้ที่ BTS MRT นะคะ เศร้าก็เศร้าอยู่ในบ้านอยู่ในห้องของตัวเอง ไปโฟกัสงานค่ะ ทำงานก็ยังฉลาด ก็ยังพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสพลังงานนะคนคนนี้มองว่าคุณเป็นคนที่ดีและมีคุณค่านะ ยากที่จะเอื้อมถึงแหละ สิ่งเดียวที่จะทำให้คนคนนี้เข้าหาคุณได้ก็คือคุยกันในเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจเท่านั้นต้องมีธุระถึงจะเจอคุณได้ต้องมีธุระคุณถึงจะคุยด้วยต้องมี เรื่องราวต้องมีเหตุการณ์ต้องมีประเด็นอะไรอย่างเงี้ยคุณถึงจะยอมออกมาพูดมาคุย มาสนทนาพาทีด้วย เพราะว่าไพ่มันขึ้นชัดมากตั้งแต่ใบที่3ว่ามันจบไปละ ทุกอย่างคือมันจบจริงนะคะไม่ใช่จบแบบพ่อแง่แม่งอนนะไม่ใช่นะคุณไม่ได้จบแบบรอให้คนคนนี้มางอนะแต่คุณจบจริงๆบางคนก็จบในทุกด้านทั้งพฤตินัยนิตินัยก็คือสถานะ ความสัมพันธ์ที่คนรอบข้างรู้ แยกย้ายอะค่ะ ฟีลต่างคนก็ต่างปล่อยมือไปเติบโต พลังงาน เป็นชาวราศีธนู 1 กุม 2 ธนูนะคะ คนที่โคตรจะเสียดายคุณตอนนี้นะ พลังงาน ทำได้แค่ทำใจจริงๆนะ คนคนนี้เหมือนไปเข้าคอร์สเหมือนกันนะ ไปเข้าคอร์สทางจิตบำบัด ไปเข้าคอร์สอะไรที่มันจะ อาจจะดูทาง YouTube ก็ได้นะคะ สมัยนี้ไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินมากมายนะคะ แค่คุณสละเวลา หาความรู้จาก YouTube เนี่ย คุณได้เยอะเลย YouTube มีทุกอย่างเลยค่ะ ความรู้อะ คุณอยากรู้อะไรคุณคลิกพิมพ์ถามก็ได้ Gemini ถาม Gemini เลย สมัยนี้ถ้าไม่ชอบพิมพ์ คุณได้หมด คนคนนี้ก็อาจจะหาที่พึ่งทางใจ อาจจะเข้าไปฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับสายจิตวิทยา บางคนก็ฟังพอดแคสต์อย่างเช่นดูไพ่อย่างเงี้ย ดูพลังงานรวมอย่างเงี้ย ดูก็ได้ทั้งสองด้าน ทั้งด้านบวกและด้านลบ เพราะมันเป็นพลังงานรวม แต่อย่างน้อยก็ได้ถึงบางอ้อ บางคนก็เหมือนเส้นผมบางภูเขานะคะ เวลาปัญหามันรุมเร้า เวลาที่สติมันมีน้อยอย่างเงี้ย บางเรื่องที่มันดูจะไม่ใช่ปัญหา มันก็กลายเป็นปัญหาได้ ฉะนั้นสติสำคัญที่สุด สตินี่แหละจะนำพาตัวของทุกท่านนะคะ ไม่ว่าตอนนั้นชีวิตจะดราม่าแค่ไหน ผ่านได้ทุกโอกาสทุก วิกฤตทุกปัญหาทุกกรณี ไม่มีอะไรที่สติผ่านไม่ได้ ตราบใดที่คุณมีสติอยู่กับตัวเป็นประจำ นี่หลักการนี้ใช้ได้กับทุกคนเลยนะ พลังงาน ซึ่งเหมือนคนคนนี้กำลังหาที่พึ่งเยียวยาทางใจ พลังงานนะ ใจหนึ่งนะ คิดอยากจะสื่อสารกับคุณเหมือนกันนะ เพียงแต่ดูจังหวะ ดูท่าที ดูเวลานะคะ ดูความเหมาะสม คนคนนี้เป็นคนไม่บูมบามนะคะ ต่อให้ความรู้สึกที่มีในใจกับคุณมันจะ มากแค่ไหน คืออย่างน้อยๆก็อยากจะ คงสถานะเพื่อนไว้อะ ซึ่งสำหรับคุณบางท่านอาจจะไม่ต้องการอะไรเลย ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างอยู่ คนคนนี้ในช่วงที่เริ่มรู้ว่าโหยหาคุณนะ คนคนนี้เที่ยวเหมือนกันนะ เที่ยวเหมือนกันนะคะ ตามสถานที่อโคจร ก็เป็นฟีลคนเที่ยวเหมือนกันนะ ก็ไม่ผิดนะคะ บางคนก็อยากจะไปนั่งปล่อยอารมณ์ไปตามเสียงเพลงนั่นนู่นนี่ คือตราบใดที่เรายังเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดา การใช้ชีวิตแบบนี้ถามว่าผิดไหม มันก็พูดยากเนาะ ถ้าคุณไม่ใช่คนที่เคร่งเป๊ะมากเนี่ย คือมันต้องมีแหละ บางทีรู้สึกแย่ บางทีดราม่า แต่บางคนเขาแย่เขาดราม่า เขาก็ไม่พึ่งสิ่งที่เป็น อบายมุขหรือว่าแอลกอฮอล์นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องระวังให้มาก ถ้าไปก็ต้องมีเพื่อนนะคะ อย่าไปคนเดียว แนะนำว่าอย่าไปคนเดียว ถ้าบางท่านอาจจะไม่อยากจะไปไหนก็อยู่บ้านละค่ะ อยากดื่มก็ดื่มที่บ้านก็ได้ คุณก็หลับอยู่ที่บ้านอ่ะ ไม่เสี่ยง ขับรถขับลาด้วย ทั้งตัวคุณเซฟปลอดภัย ทั้งเพื่อนร่วมถนนปลอดภัย เริ่มต้นที่ตัวเรา ทุกอย่างมันเป็นหลักการสัมพันธ์กันหมดนะ ถ้าคนเรามีสตินะ มันจะไม่มีปัญหา มันจะไม่เกิดเรื่อง แค่คำว่าสตินั่นแหละ แต่มันทำยาก สำหรับคนที่แบบอยู่ในช่วงนอย สำหรับคนที่แบบรู้สึก ต้องการกำลังใจ สำหรับคนที่แบบฉันอยู่คนเดียวไม่ได้ ฉะนั้นถ้าคุณไม่ไหวคุณก็ต้องหาเพื่อนคุย สายด่วนก็มีนะคะ พลังงาน คนคนนี้รักคุณค่ะ พีคในพีคเนาะ มารักทำไมตอนนี้ พลังงานกำลังชั่งใจอยู่นะ ว่าจะยังไงดี ถามตัวเองนะคะ ว่าจะติดต่อกับคุณไหม พลังงานเนี่ยกำลังลังเลอยู่กำลังชั่งใจตัวเองอยู่ คนคนนี้รอเวลานะเนี่ย คนราศีกุมกับธนูนะคะ รู้สึกเสียดายคุณนะ ในวันที่หัวใจมันเรียกร้องว่ารักคุณ ในวันที่สถานการณ์พวกคุณมันถึงจุดหยุดนิ่งแล้ว มันถึงจุด หักเหแล้ว มันต่างคนต่างไปแล้ว แต่คนคนนี้รักคุณน่ะ แล้วก็มีความรู้สึก มีความคิดที่คิดอยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณน่ะ พลังงาน คนคนนี้ไม่โสดหรือเปล่าเนี่ย แต่ไพ่ขึ้นว่าโสดนะ แต่บางคนก็มีครอบครัวแต่ชอบทำตัวโสด อันนี้ก็เยอะนะคะ ฉะนั้น ไม่เสมอไปเนี่ยเห็นป่ะ อยากสื่อสารจริงด้วย เป็นไปได้สูงนะ ที่คนคนนี้จะแชทหาคุณอะ แชทหาคุณก่อน พลังงานนะคะ ไม่ง่ายนะเนี่ย โดนบล็อกแน่เลย มือกุมขมับซะขนาดเนี้ย เป็นเอามากค่ะ เป็นเอาหนักตอนเนี้ย เป็นพลังงานที่ไพ่ท่านเปิดขึ้นมานะ เป็นพลังงานของคนที่เสียดายคุณมากๆ โอ้ อยากชดเชยค่ะ เป็นคนเก่าคุณแน่เลยเนี่ย เหมือนอยากจะกลับมาพูดเรื่องดูแลคุณกับลูกหรือเปล่า ถ้าพวกคุณมีลูกด้วยกันนะ เป็นไปได้สูงที่คนคนนี้จะเอาเรื่องลูกมาอ้างนะคะ เป็นเครื่องบังหน้าไง ธุระไง เพราะถ้าธุระคุณคุยไง แต่ว่าถ้าเรื่องอื่นคุณไม่คุย อาจจะเข้าหาคุณในเรื่องของลูก อยากจะ ปัจจุบันให้ลูกเดือนละ10,000 อาจจะอยากเพิ่มให้ลูกเป็นเดือนละ20,000 อะไรอย่างเงี้ย พลังงานนะคะ ก็ให้ผ่านคุณนั่นแหละ เพราะว่าคุณต้องเป็นคนดูแล ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนาะ คือมันอยู่ที่การตกลงนะคะ สมัยนี้พ่อเลี้ยงเดี่ยวก็เยอะนะ พ่อเลี้ยงเดี่ยวก็เยอะ เหมือนอยากดูแลล่ะค่ะ คือไม่ได้คิดร้ายกับคุณนะ ฉะนั้นถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แล้วถ้าคนเก่าคุณเป็นชาวราศีกุมราศีธนูตามที่ไพ่ขึ้นด้วยนะ หรือราศีอื่นก็ได้นะคะ ถ้าพวกคุณจบกันไปแล้วคุณก็ยังสื่อ หรือว่าสัมผัสได้ว่าคนคนนี้ก็ยังป้วนเปี้ยนในชีวิตคุณเนี่ย พยายามป้วนเปี้ยนเนี่ย คนคนนี้อยากดูแลคุณกับลูกค่ะ อยากทำหน้าที่ที่ควรจะทำตั้งนาน อดีตก็อาจจะทำแต่ทำไม่เต็มที่ หรือบางเคสอดีตไม่เคยทำเลย ก็เหมือนอยากจะกลับมาทำในสิ่งที่ควรจะทำตั้งนานละ พลังงานนะคะ คือบางคนก็พูดยากนะคะ เรื่องแบบนี้พูดยาก แต่เอาเป็นว่าคนคนนี้ทรมาน ไพ่ขึ้น Ten of Swords Eight of Swords Three of Swords โอ้โห ไพ่ดาบทั้ง3ใบนี้ไม่ใช่ไพ่ดีเลยนะ เอาจริง แสดงว่าน่าจะไปเจอไปโดนไปอะไรกับตัวเองมาแบบ จุกอะ จุกแล้วมันทำให้ฉุกคิด บางคนต้องโดนเข้าตัวก่อน ต้องเข้าตัวเอง ต้องเข้าคนรอบตัวก่อน ถึงจะรู้สึก ถึงจะคิดได้ ถึงสิ่งที่เคยทำไม่ดีกับใครบางคนเอาไว้ แล้วก็อยากจะย้อนกลับมาแก้ไข ในวันที่ก็รู้ว่ามันสาย แต่ก็อยากทำ อย่างน้อยก็ยังคิดได้นะคะ โอ้โห ไพ่ขึ้นชัดมากทุกคน หมอการต้องขออนุญาตปิดนะ ไพ่ขึ้นชัดมาก แม่เจ้า พลังงาน คุณพระ ขึ้น3ราศีนะคะ กุม ราศีกุมนี่คือชาวธาตุลมนะ ธนูเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมถุน นี่ก็ลม ชาวลมมาแรงนะเนี่ยพลังงาน คนคนนี้รักคุณค่ะ แต่อาจจะเป็นความรักที่คุณไม่ต้องการแล้ว สิ่งที่คุณต้องการ คุณอาจจะอยากให้คนคนนี้มารับผิดชอบ ในสิ่งที่ควรจะทำตั้งนาน พลังงานนะคะ ก็เป็นไปได้สูงนะ ที่คนคนนี้จะเอาเหตุผลข้อนี้นะคะ เป็นเครื่องบังหน้าที่จะได้คุยกับคุณ เพราะไม่งั้นคุณก็ไม่คุย ถ้าเกิดว่าพูดตรงๆว่าอยากจะ บอกว่าอยากจะกลับมาดีกันกับคุณเนี่ย คุณไม่คุยแน่นอน คุณไม่รู้จะคุยไปทำไม พลังงานนะคะ แล้วคนคนนี้ก็รู้ด้วยว่าคุณไม่ฟัง ถ้าพูดเรื่องเนี้ยคุณไม่ฟัง คุณไม่เสียสละเวลามาฟัง แต่ถ้าเอาเรื่องลูกมาเป็นข้อบังหน้า หรือบางท่านอาจจะไม่มีลูกด้วยกัน คนคนนี้ก็อาจจะอ้างว่าในอดีตไม่เคยดูแลคุณ อยากจะดูแล ก็อาจจะอ้างอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นธุระไงคุณน่าจะฟังสักนิดหนึ่ง พลังงานนะคะก็จะชักแม่น้ำทั้งห้าแหละก็รู้ว่าคุณไม่ได้ลำบากแต่ว่าอยากจะให้บางคนก็มาแนวสายเปย์นะคะซึ่งสายเปย์จริงนะคนคนนี้ต้องเล่นแนวสายเปย์แล้วนะคะพลังงานถามว่ากลับมาทำไมอยากดูแลค่ะ อยากชดเชยในสิ่งที่เคยไม่ทำหรือทำไม่เต็มที่เอาไว้ในอดีตแล้วที่สำคัญก็คือรักคุณ ยังรักคุณแล้วแถมจะรักคุณมากขึ้นกว่าเดิมด้วยในวันที่ทุกอย่าง มันหยุดนิ่งไปแล้วอ่ะมันจบสนิทบริบูรณ์ไปแล้วอ่ะเหมือนหนังที่จบไปแล้วอ่ะแต่ว่าเหมือนคนคนนี้อยากเริ่มภาคใหม่ อยากเริ่มเวอร์ชั่นใหม่จากเชื้อเก่าพลังงานก็ประมาณนี้นะคะก็ให้คุณรู้ตัวนะว่ามีคนที่โคตรจะเสียดายคุณเลยสำหรับคลิปนี้นะคะในวันที่มันโคตรจะสายใช้คำนี้ได้เลยนะคะ ในวันที่โคตรจะสายคนคนนี้เป็นใครอ่านตามที่ไพ่ขึ้นนะคะเป็นชาวราศีกุม ธนู เมถุนบุญรักษานะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ